อืม
กลมกล่อม
กรอบมากเลย
กลมกล่อม กลมกล่อมแม่
กลมกล่อมมาก อันนี้ตำแตง เอาเอา
แม่อย่ากินนาน
ต่ออีกไหมสิบแปดน้อมจิตไก่ย่าง
อ่า
ในตอน
ตาม
ไปกินอยูไสกับบ่แซ่บคืออยู่
ของหมูตกที่หนึ่งค่ะ ข้าวหมูที่หนึ่งค่ะ
ช่วงนี้ว่างค่ะ
ไก่บ้านยี่สิบตัว
มานั่งกินส้มตำกับลูกๆ
วิดีโอสองขวด
รสชาติกลมกล่อมดี ตำขนมจีน โอ้ยกินให้เพื่อนๆเบิ่งค่ะคำใหญ่ๆเลย สุดยอดค่ะเพื่อนๆผู้ใดอยากกินมาเด้อ มาน้อมจิตไก่ย่างแม่สอนเฮ็ดงานอยู่อั่นน้อมจิตไก่ย่างเป็นแม่ครัวอยู่นี่ค่ะ
ไปบ้านที่ตัวได้เลยไหม
อันนี้เป็นตำปลาร้า ปลาร้าก็แซ่บ ปลาร้าต้ม เอาเอา
แม่อย่ากินนาน
เอายาว
แม่อย่ากัด อร่อยมากเลย
อืม
รสชาติใช้ได้เลยนะแม่
รสชาติ อร่อยแม่ตอนที่เฮ็ดเฮ็ด คั่วลาบค่ะ เฮ็ดลาบเพื่อนน่ากินบ่คะ ตอนนี้ตำแตงกุ้ง ตำแตงกุ้งโอ้หลายตำค่ะ
ใช่ค่ะ
ซั่วปู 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 ยาว
แม่อย่ากัด
อืม
รสชาติใช้ได้เลยนะแม่
รสชาติ อร่อย ไปกินอยูไสกับบ่แซ่บคืออยู่ ไปกินอยูไสกับบ่แซ่บคืออยู่ แซ่บแซ่บเพื่อนๆกินซุมื้อค่ะส้มตำขาดบ่ได้เลย
กินอย่างเดียว
อืม
กลมกล่อม
กรอบมากเลย
กลมกล่อม กลมกล่อมแม่
กลมกล่อมมาก อันนี้ตำแตง ที่ร้าน
น้ำตาลทราย
อันนี้เป็นฝีมือของของลูกเขาเฮ็ด
น้ำตาลทราย
ส้มตำ
ข้าวเหนียวยี่สิบบาท
มาดังซิมส้มตำให้ลูกๆอร่อยลูกเยี่ยมมาก
ข้าวเหนียวใบเตยยี่สิบบาท
อร่อยทุกจานเลย แซ่บๆค่ะเพื่อนๆ แล้วจะให้บ้าง ยาว
แม่ในการ อร่อยมากเลย
อืม
ชาติใช้ได้เลยนะแม่
รสชาติ อร่อย สุดยอดค่ะเพื่อนๆผู้ใดอยากกินมาเด้อ มาหนอมกิดไก่ย่างไม่สอนเฮ็ดงานอยู่อั่นหนอมกิดไก่ย่างเป็นแม่ครัวอยู่นี่ค่ะ อืมเอาอิ่มแล้วบ่ลูกไปกันหมดแล้ว แซ่บแซ่บเพื่อนๆกินซุมื้อค่ะส้มตำขาดบ่ได้เลย
กินอย่างเดียว
อืม สุดยอดค่ะเพื่อนๆผู้ใดอยากกินมาเด้อ มาหนอมกิดไก่ย่างไม่สอนเฮ็ดงานอยู่อั่นหนอมกิดไก่ย่างเป็นแม่ครัวอยู่นี่ค่ะ ซั่วปู ซั่วปู
ไปบ้านที่ตัวได้เลย
อันนี้เป็นตำปลาร้า ปลาร้าก็แซ่บ ปลาร้าต้ม อร่อยค่ะ นี่อะไรตำตำยางลูก ตำกุ้งตำกุ้งแห้งกุ้งแห้งย่างดีเลยค่ะ ที่ร้านใส่แบบเกรดดีเลยค่ะ ไปกินอยู่ไสกับบ่แซ่บคืออยู่
ยาว
อืม
รสชาติไม่ได้เลยนะแม่
รสชาติ อร่อยค่ะ เฮ็ดต้มแซ่บ แบบบ้านๆใส่ใบมะขามใส่เห็ดค่ะ แซ่บมาก เฮ็ดงานอยู่นี่ เป็นแม่ครัวอยู่นี่ เฮ็ดงานซุมื้อค่ะเสาร์อาทิตย์ไม่มีมื้อหยุด เฮ็ดงานอยู่นี่ เป็นแม่ครัวอยู่นี่ เฮ็ดงานซุมื้อค่ะเสาร์อาทิตย์ไม่มีมื้อหยุด
ยาว
อืม
รสชาติไม่ได้เลยนะแม่
รสชาติ อร่อย แซ่บๆค่ะเพื่อนๆ อร่อยบ้าง อยู่ร้าน
น้ำตาลทราย
อันนี้เป็นฝีมือของของลูกเขาเฮ็ด
น้ำตาลทราย
ส้มตำ อืม
ข้าวเหนียวยี่สิบบาท
มาดังซิมส้มตำให้ลูกๆอร่อยลูกเยี่ยมมาก
ใบเตยยี่สิบบาท
อร่อยทุกจานเลย พอดีมีบินเขามา แซ่บๆค่ะเพื่อนๆ อร่อยบ้าง
กลมกล่อม
กรอบมากเลย
กลมกล่อม กลมกล่อมแม่
กลมกล่อมมาก อันนี้ตำแตง แซ่บๆค่ะเพื่อนๆ อร่อยบ้าง แซ่บๆค่ะเพื่อนๆ อร่อยบ้าง อือหือ
ซอยไหนแม่ ดูซอยไหนจ้า น้องซอยแล้วดูซอยไหน
หืม
น้ำพริกดูซอยไหนจ้า
แซ่บๆค่ะเพื่อนๆ อร่อยบ้าง
กิโลสองขวด
รสชาติกลมกล่อมดี ขออีกไหมสิบแปดรอบคิดไก่ย่าง ในตอนเพื่อนน่ากินบ่คะ ตอนนี้ตำแตงกุ้ง ตำแตงกุ้งโอ้หลายตำค่ะ เอาอิ่มแล้วบ่ลูกไปกันเบิดแล้ว แซ่บๆค่ะเพื่อนๆ แล้วจะใส่บ้าง ไอแครอท อาหารสดใหม่สะอาด เอาตำอะไรดีตำถั่ว
วิดีโอสองขวด
รสชาติกลมกล่อมดี อืมอร่อยอร่อย ตำไทยแครอท อร่อยค่ะ